สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
แม่จำเนียรงวดวันที่หนึ่งธันวาคม สิบเลขขายดี งวดวันที่หนึ่งธันวาคม เจ็ดห้า แปดเก้า เก้าห้า แปดเจ็ด แปดหก เจ็ดหก สองหก สองแปด หกสี่ สองห้า ศูนย์ห้าแปดเก้าเลขมงคลรัชกาลที่เก้า สองแปดหกแปดเลขมงคลรัชกาลที่สิบ สองแปดเจ็ดเก้าห้าเลขรถพระที่นั่งรัชกาลที่สิบ สองห้าหกสี่เลขพศใหม่ แปดสองห้า เก้าศูนย์ เลขไอ้ไข่วัดสนามชัย เจ็ดห้าแปดห้าเจ็ดหกแปดหก เจ็ดเก้าแปดเก้าเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ เลขบ้านไผ่เมืองพล แปดเก้าแปดหกเลขขันน้ำมนต์คำชะโนด หกสองสี่ ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ห้าศูนย์สองห้าสองหกสามหก เลขดังเสียเต้ย ห้าเก้าศูนย์ ห้าแปด แปดศูนย์ เจ็ดสอง แรงศรัทธาหลวงตาบุญชื่น สามแปดห้าสี่เลขเพชรก้า สี่สามหนึ่ง สี่สามสี่หนึ่งสามหนึ่งเลขดังแม่น้ำหนึ่ง หกห้าสอง ห้าสองหนึ่งแปด เลขคำชะโนด แม่นมากขั้นเทพ ให้เด่นสามชุดสองตัว สามหนึ่ง สามสาม สามห้า สามหก สามแปด เลขตังกวยให้เด่นบนห้า ชุดสองตัว ห้าหก ศูนย์ห้า สี่ห้า ล่างให้เด่นแปด ชุดสองตัว แปดสี่ หนึ่งแปด สามแปด เลขตาม หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม สองแปด แปดเก้า ห้าเก้า เขาบอกว่าเลขเด่นล่างบน หก สาม เจ็ด ศูนย์ เลขอาจารย์กอชุดสามตัว ห้าสามหก เจ็ดหกศูนย์ สี่สามแปด ชุดสองตัว สามหก สามแปด สี่สาม สี่แปด ห้าสาม ห้าหก หกศูนย์ หกห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก ระวังเบิ้ล สองสอง ห้าห้า แปดแปด ลาภลอยให้ชุดสองตัวบน หกสาม ห้าสาม หกเจ็ด หกสี่ หกหก ห้าหก ห้าสี่ ห้าเจ็ด ชุดสามตัว ห้าหกเจ็ด ห้าห้าเจ็ด ชุดสองตัวล่าง ห้าเจ็ด เก้าเจ็ด ห้าแปด ห้าหก ห้าห้า เก้าห้า เก้าหก เก้าแปด ม้าสีหมอกให้เด่นบน สามกับแปด ชุดสองตัว ศูนย์สาม สี่สาม ศูนย์แปด สี่แปด ล่างให้เด่นหนึ่งกับหก ชุดสองตัว หนึ่งสาม หนึ่งเก้า หกสาม หกเก้า ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน เลขชุดสองตัว สี่หก เข้าสองตัวล่าง นำแม่จำเนียรมาเทียบชนกับแม่ทำเนียรโอเคลอตเตอรี่ มีชุดตัวเลขที่ชนกันทั้งสามสำนักเพียงสามชุดคือ แปดเก้า แปดหก สองห้า ชนกันสองสำนัก เจ็ดห้า เก้าห้า แปดเจ็ด แม่จำเนียรชนกับโอเคลอตเตอรี่ สองแปด หกสี่ แม่จำเนียรชนกับแม่ทำเนียร และชุดตัวเลขที่ไม่ชนกับสำนักใด เจ็ดหก สองหก
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ